ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูง่ายๆกัน เรามีนี่ไข่ ฮอทดอก แล้วก็ กะเพรา มีพริกอยู่นิดหน่อย เดี๋ยววันนี้จะทำ ไข่ทอดทรงเครื่องนะจ๊ะ อืม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะ หั่นให้เป็นลูกเต๋าเล็กๆเล็กๆ ก็หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ วันนี้น่าจะหยิบมีดมาไม่ค่อยเหมาะกับงานเท่าไหร่ <laughs> เหมือนหยิบมีดพกมาทำนะคะ แล้วก็นี่เลยหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆ ได้ texture มันนิดนึงเนาะ จริงมันต้องเป็นอะไรนะ หนังกรอบปะอันเนี้ย ก็หั่นหั่นมันไปนะคะ ถ้าใหญ่เกินก็เอามา ปรับปรุงนิดหน่อย เอ๊ะ ได้แล้วก็เอาใส่ถ้วยไว้ก่อน รอไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปจัดการไข่กันดีกว่า ก่อนจะไปก็หั่นพริกแจวก่อนนะคะ หั่นเล็กๆหน่อย แบบพอมีรสชาติเผ็ดๆนะ อย่าเผลอเอา นิ้วไปป้ายตานะ แจวนี้ก็แบบหลายสีสันมาก คนไทยต้องเน้นความเผ็ดนิดหน่อย เราเก็บมาทั้งหมด หลายเม็ดอยู่ ใช้ให้หมดนะคะ หั่นไป แล้วก็ ใบกะเพราเด็ดเอาไว้เลย กลิ่นหอม มีสมุนไพรด้วย ไข่ทอดวันนี้รสชาติจะแบบ ออกมาเหมือนผัดแซ่บๆนะ ก็เด็ดนะคะ นี่เอามาจากต้นเลยนะ แล้วก็เอาใส่ถ้วยเตรียมไว้นะจ้า ใส่ถ้วยเตรียมไว้ก่อนนะ นี่เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมไข่กันดีกว่าค่ะ นี้เราใช้ไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดเนี่ยซื้อแถวแถวบ้านเราเลยนะ มีเป็ดไล่ทุ่งแถวบ้านเรานะคะ ก็ปลอดภัยนะ ป๊าบเข้าไปแล้ว คุณพระ มันจะมีเปลือกเข้าไปนิดหน่อย โอเค ใส่เข้าไปเลย โอเค อุ้ย ไข่สดแดงดีมาก แล้วก็ตีเลยนะคะ ตีไข่ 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 ตีให้ฟูๆ ตีไปเรื่อยๆ เอ่อ วิธีการปรุงรสเราไม่ใช้ ไม่เน้นอะไรเยอะนะ วันนี้เราจะใช้แค่ น้ำปลาอย่างเดียว แล้วก็ไม่มีอะไรมาตวงน้ำปลาด้วยนะคะ ใส่แบบนึกอยากจะใส่ก็ใส่ใช้เซนส์เอานะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกินเค็มมากเนาะ ดูแลไตตัวเอง โอเคเราก็เติม เนื้อลงไป นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย ฮอทดอกฮอทดอกใส่ลงไปแล้วชามเราจะโตทันไหมนะ แล้วก็ใส่ผัก อืมมีพริกแจวหั่นกับ กะเพรา ให้เห็นมันจะเป็นงี้ อืม เห็นชัดไหมเห็นชัดไหม โอเค แล้วก็ตั้งน้ำมันนะคะใส่กระ นี่โอเค เราก็ใส่ไปเลยจ้า อืมนี่บีบถ้วยได้บีบถ้วยแล้วนะ โอ้ แล้วก็ทำให้มันกระจายกระจาย เห็นไหมเห็นไหม โอ้ หอมมาก กลิ่นมาแล้วอุ้ยหอมสมุนไพรด้วย ก็ไม่เราจะไม่กลับนะคะเราจะ เอาน้ำมันข้างๆเนี่ยมา นี้เริ่มเป็นแพละ อืมจะเป็นแพแล้ว กลิ่นหอมมาก เราก็อดไม่ได้นะคะเราก็เลยกลับไปนี่เริ่มเหลืองแล้วจ้า โอเคควันขึ้นขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลยและนี่นะคะก็คือไข่เจียวทรงเครื่องถ้ามีมะเขือเทศเนี่ยใส่ด้วยก็จะดีมากเลยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมหอมหอมนะคะแล้วก็ถ้าเน้นสุขภาพก็ใช้น้ำมันที่รักษาสุขภาพเนาะไข่ก็ให้โปรตีนด้วยนะคะมีอะไรในครัวก็จับใส่ไปเลยกินสมุนไพรด้วยนะคะนี่คือหน้าตาของ ที่เสร็จแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมเห็นไหมโอเคไปละ